Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อะไรอ่ะ
เยอะมาก
อ่า
สวัสดีครับ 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 เช็ค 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 สวัสดีครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างกลับมาร่วมงาน LINE Sticker Award ปีนี้
ตื่นเต้นครับผม มาในฐานะตัวแทนแก๊งดวงใจเทวพรหมครับ
เออและเห็นตอนตอนที่เห็นสติกเกอร์ไลน์เป็นรูปหน้าเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกแปลกๆ <laughs> ไม่เคย คือผมไม่เคยมีหน้าอยู่บนสติกเกอร์มาก่อน แล้วก็เอาจริงๆผมขอขอบคุณมากๆ วันนี้ดีใจมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลกลับไปนะครับผม แต่ว่าขอขอบคุณเสียงโหวตแล้วก็กำลังใจทุกๆท่านที่ส่งมา แล้วก็ยังคิดถึงละครของพวกเราอยู่ครับผม
อืม
ขอบคุณมากๆเลยครับ
อืมเห็นบอกว่าไมกี้ก็มีความสนใจว่าอยากทำ character ของเราบ้าง
อยากทำ
<laughs> เขาชงไงครับ
เออ
อยากอยากมีหรือเปล่า อยากให้ผมมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองไหมครับ
อืมจริงๆมีคิดไหมว่าจะต้องแบบไหนเพราะว่าแต่ละคนที่ขึ้นไปเขาก็ค่อนข้าง character ชัดเจนแตกต่างและแปลก
เนาะผมผม character ชัดไหมอ่ะ
โอ้ยเราเกิน
เกินเหรอ
ไม่ได้ชัดเรียกว่าเกิน
<laughs> ผมก็ตั้งตั้งเป็นการบ้านแล้วกันครับ
เออเออเออมันมีท่าไหมที่เราจะต้องถ่ายเพราะว่ามันต้องถ่ายก่อนแล้วค่อยไปทำเป็น
ใช่
สักท่า
เออถ้าไหนที่เราชอบทำบ่อยไหมเอ้ย
อ่ะ โอ้
เออ
สวัสดีครับทุกคน
เออ
ถ้าพริกพริกกระทะ
เออแสดงว่ามันต้องมีขยับได้
อ่าน่าจะเป็น
มีเสียง
feel แบบชีวิตประจำวันกินอะไรยัง
อ่า
เป็นน้ำเสียงยังไงนะคะน้ำเสียงยังไงนะ
กินอะไรยังจ๊ะ
เออ
อ่าแล้วถ้าตบมือก่อนทำอาหาร
ใช่ครับ เฮ้ยมันมีเสียงได้แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ไงมันขยับได้แล้ว
สติกเกอร์ไลน์มีเสียง
แล้วของเธอก็ต้องมีท่านี้ด้วย
โรยเกลือเหรอ
เออ
ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาชิมกันเลยนะทุกคน
เออเออ
เดี๋ยวพี่ตีมันเคลียร์ที่
จริงๆถ้าเราทำเองเราอยากได้เป็น concept แบบไหนหมายถึง
โอ้ยยากเลยครับ จริงๆก็ชอบชีวิตประจำวันนะครับผมเพราะว่าผมก็เอ่อที่นำเสนอในโซเชียลส่วนใหญ่เป็นไลฟ์สไตล์แหละครับ
อืมอย่างเมื่อกี้บอกปีนี้อยากมีบ้างมันน่าจะมาได้แล้วนะสำหรับเราอ่ะ
ก็เลยเขาบอกว่าปีปีนี้ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร
อ่า
ปีนี้ก็ทำสติกเกอร์ แล้วปีหน้าก็เอารางวัล
เพื่อ เอาใหม่เหรอเออจริงๆเมื่อกี้เรานั่งดูแต่ละคนอ่ะเราเห็นคนเขียนเรารู้สึกยังไงบ้างว่าเออเขาคิด character นี้ออกมาได้ยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เอออุ้ยผมชอบเอาจริงๆคือสติกเกอร์ไลน์อ่ะ ตอนที่ผมอยู่ประมาณมห้ามหกครับผมเคยเรียนวิชาทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่เขาสอนกันในโรงเรียนด้วยอ่ะแบบเจ๋งมากแล้วก็มี
อ่า
creator หลาย ๆ ท่านก็เป็นแบบเหมือนที่มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทางหารายได้เสริมงี้เหรอ อาชีพเสริม
อืม
ซึ่งบางคนก็นำมาเป็นอาชีพหลักแล้ว สุดยอดมากๆครับผมแล้วก็เป็นการแบบเหมือนเอาความครีเอทีฟของเรามานำเสนอสติกเกอร์มันก็สำคัญอยู่นะเอาจริงในชีวิตเราอ่ะ
อ่า แสดงว่าเราเราเราใช้สติกเกอร์อารมณ์ไหนมากที่สุด
ผมเหรอครับ ผมชอบใช้ตัวแซลลี่ครับรู้จักแซลลี่ไหมแซลลี่ ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่ใช่เป็ด
อ้าว
เขาเป็นไก่
แล้วตอนแรกเรารู้ว่าคิดว่าเขาเป็นเป็ด
ผมนึกว่าเขาเป็นเป็ดมาตลอดเลยครับ
อ่า
แต่จริงๆแซลลี่เป็นลูกเจี๊ยบ
อ่า
น่ารักมากๆ ผมชอบแซลลี่
อ๋อตัวเหลืองๆอะนะ
ใช่
อ่าแล้วใช้อารมณ์ไหนลูกเจี๊ยบ
อารมณ์แบบ มึนๆอารมณ์มึนครับมึน
นะ
มึนมึน
มึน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 
เหมือนเป็นตอนนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ่ะไอ้ฝากอะไรว่าถ้าปีหน้าไมกี้ปีนี้มีไหมปีหน้ามาชิงแน่
ก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้สติกเกอร์ไลน์ก็ฝากบอกด้วยนะครับผม
เออ
<laughs> ก็ขอบคุณอาขอบคุณอีกครั้งแล้วกันครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจแล้วครับผมแค่ได้แบบว่าเข้าชิงก็ดีใจมากแล้วครับ สำหรับรางวัล
เออ
Line Sticker Award Group
ไมกี้
อะไรเขาเรียกว่ากรุ๊ปใช่ไหมกรุ๊ปดวงใจเทวพรหม
เออ
ก็ถ้ายังคิดถึงละครก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางสาม plus นะครับ จุ๊บๆ
นะอ่ะถาม photobook ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง feedback เขาได้รับเป็นเป็นเล่มแล้ว
อ๋อ ใช่ครับ
อ่ะ
ชอบไหมครับ photobook
เออ
คือเป็น photobook เล่มแรกที่ผมทำกับทางช่องสามเลยครับผมแล้วก็มีการจัดกิจกรรม fansign ไปเรียบร้อยแล้วน่ารักมากๆได้พบเจอกับทุกๆคนแล้วเป็นช่วงวันเกิดพอดีด้วยครับผมที่จัด fansign ก็รวบยอดไปเลยวันนั้นก็ถือว่ามาเลี้ยงฉลองวันเกิดกัน
feedback กลับมายังไงบ้างเขาชอบเซตไหนเซตในครัวเซตในสวนเซตในบ้านเซตโซฟาเซตที่นอน
เออไม่เคยถามเลยอะว่าแฟนๆชอบเซตไหนกันเอาจริงๆก็ feedback มาได้นะครับส่วนตัวผมเองอะผมชอบเซตวาดภาพ
อ่าเพราะว่า
เพราะผมผมผมชอบแบบ มันคือการระบายอารมณ์ของผมในอีกวิธีหนึ่งแล้วตอนที่ผมวาดอยู่ตรงใน
อ่าอ่า
photobook อะผมจริงจังมาก
อ่า
มันเป็น mood ที่ดีครับ
อ่าแล้วสรุปภาพนั้นน่ะใครได้ไป
มีมีอยู่ในทุกเล่มเลยครับ
เออใช่ไงไม่หมายถึงว่ารูปที่มันเราวาดเสร็จแล้วว่าที่เราบอกว่าต้องเป็นหนึ่ง
อ๋อ มีมีครับผมมีผู้โชคดีได้ไปครับเป็นแฟนคลับของผมนี่แหละครับเขาคือคนที่โชคดีมากๆเพราะรูปนั้นผมตั้งใจวาดมากๆ
เออ เออแล้วแล้ว feedback เขาเป็นไงมันได้ทั้งหมดกี่เล่มที่ผลิตออกมาครั้งแรก
อุ๊ยไม่รู้รายละเอียดเลยครับอันนี้น่าจะต้องถามทางช่องสามครับ
อ่ะแล้วถ้าคนที่จองไม่ทันมันยังมีจำหน่ายไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันครับ
ไม่รู้
แต่ว่า
น่าจะอาจจะไม่มีแล้วครับผมเพราะว่า
เขาเป็น limited ขึ้นมาทันทีเลย
ใช่ครับเพราะจริงๆทำแค่ในโอกาสนี้เนื่องจากที่แบบผมทำ photobook ขึ้นมา
อ่า
เอาจริงๆก็เป็นกิจกรรม fansign ด้วยแหละครับผมตอนนี้ไม่แน่ใจครับ ก็อาจจะต้องเป็นมือสองแล้วครับ
มือสอง
อ๋อก็คือไม่มีขายแล้วแต่แต่
ส่งต่อ
ใช่อ่ะมือหนึ่งก็ได้
ถ้าราคามันขึ้น อ่ะ
เออ
แต่เป็น
แต่ถ้าราคามันขึ้นน่ะ
เอาไปเก็งราคา
โหอย่า
ประมูลอะไรอย่างเงี้ย
เออมองกลางมองกลาง
เลย อย่าเลยมือสองต้องถูกลงปะ
เออ
อ้าวแต่ว่ามันหาไม่ได้แล้วไง
อ๋อแต่มันหาไม่ได้แล้วเหรอครับ
เออของหายาก rare item
ก็ทักหาเพื่อนบอกว่าถ่ายรูปไว้ให้หน่อย
หรือว่าไมกี้จะมีปล่อยเอง
เฮ้ย
เอาเลย
ไอเดียด
เออ ที่ให้แม่ให้ยายไปอ่ะเอามาขายเอง
ี อ๋
ใช่
ไหม เออมองกลางลูก
อ ก็พูดเล่นนะครับ
เออ นอกจากภาพรูปวาดภาพหลายคนชมว่าหน้าเราหล่อทุกองศาจริงๆอารมณ์ตอนนั้นคือไงเพราะเพราะเห็นบอกบางรูปก็ไม่ได้แต่งหน้า
อืม
อุ้ยไม่เอาจริงๆแต่งแต่ว่าแต่งน้อยครับเพราะว่าเป็นแบบเหมือนคอนเซปต์คือ One Fine Day คือชีวิตประจำวันเงี้ยผมก็ยุ่งยุ่งสะเบิ้งสะเจิ้งอะครับ
อืม อ่า
ก็ก็
ได้ข่าวว่า retouch น้อยด้วย
มีทันน้อยใช่ครับ คืออยากอยากให้
เป็นไงบ้าง
อยากให้มัน real ครับเพราะว่ามันคือคอนเซปต์คืออยากให้เรามารู้จักกัน
อืม
ก็อยากให้เป็นอยากให้ตรงปกอ่ะเอางี้ดีกว่า
แล้วมันแล้วมันได้ดั่งใจไหมถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ในเล่มอ่ะ
ไม่ ก็สำหรับผมผมก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ตอนถ่ายรูปแล้วล่ะครับ
เออเป็นไงบ้างจัดในที่แจกไอ้นะมอบ photobook ในวันเกิดเราด้วย
ใช่ครับผมในในช่วงเดือนวันเกิด
เออ
ก็ได้มาเจอกันกับแฟนคลับโอ้ยวันนั้นเจอกัน โหสิทธิ์อะห้าร้อยสิทธิ์เลยนะครับที่ได้มาเจอกันแล้วก็ทรายน่าจะประมาณสองร้อยท่านครับผม
อืม
มีการพูดคุยกันให้กำลังใจกันถือว่าเป็นการเปิดต้นปีสองพันยี่สิบห้าที่แบบ happy มากๆเลย
อืมไม่รู้สึกเลยว่าสองพันยี่สิบสี่ของเรามันดีไปหมดทุกอย่างเรียนจบละครดีงานได้มี
ใช่
photobook มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ความสำเร็จตรงนี้มันรู้สึกยังไงบ้าง
อิ่มมัน พูดยากครับผมมัน มันจุกอกมันจนมันจะล้นออกจากปากแล้วอะครับ
เออเออที่บ้านว่ายังไงบ้าง
โอ้ที่บ้าน happy มากครับ ก็จริงๆที่บ้านก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเหมือนกันเขาก็คงไม่ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาพูดกับสื่อนะครับผมแต่ว่าเขาอยากจะขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่คอยสนับสนุนผลงานของผมอะไรอย่างเงี้ยก็ ปีสองพันยี่สิบห้านี้ผมจะตั้งใจทำผลงานที่ดีออกมาให้กับผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับรักทุกคนมากๆเลยครับ
อย่างพอเรียนจบแล้วที่บ้านขออะไรอีกไหมเพราะว่าปริญญาก็ให้แม่ไปแล้วงานหน้าที่การงานก็มีแล้ว
เขาก็ไม่ได้ขออะไรนะครับที่บ้าน <laughs> มีแม่พูดเล่นๆว่าต่อปอโทไหม
อ่าแล้วยังไง
ก็
ให้ได้ไหม ยิ้มแห้ง
ก็แค่ยิ้มแห้ง
เออ
หัวเราะแฮ่ไปก่อน
เออ
อาจจะขอทำงานก่อนครับผม
เอออ่ะคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคุณพ่อเขาพอเขาพอเราเอาปริญญาไปให้เขาดูเขา
อ่า
feedback มายังไง
อุ้ยเขาเขา happy ครับคุณพ่อร้องไห้เลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ ก็
เป็นไงบ้างเขาเขาเป็นไงพอเขาเห็นร้องไห้แล้วเขามี
ใช่
feedback ยังไงกลับมา
ก็ก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับผมเป็น mood ที่ดีผมก็ได้มีโอกาสในช่วงที่แบบปีใหม่นี้ก็ได้กลับไปหาคุณพ่อ อ่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าคุณพ่อผมเพิ่งเป็น stroke
อ่าอ่า
แล้วผมก็อาจจะต้องแบบไปไปมาๆกรุงเทพลำปางบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมไปให้กำลังใจเขาก็นี่แหละ ช่วงปีใหม่ก็เลยเอาใบปริญญาไปให้เขาดูเขาก็โอ้ happy
อ่า เออ
แทบจะกลับมาพูดได้อยู่แล้ว
เออเป็นยังไงบ้างเขาเขาพอเห็นแล้วน้ำตาไหลเรายังไงบ้างเราก็ต้องไหลไปกับเขาเพราะเราก็เป็นที่
ก็ happy ใช่ครับผมก็เป็น mood ที่ดี mood ครอบครัวครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วถ้าถ้าให้ rank อ่ะผมก็รักรักครอบครัวเป็นอันดับหนึ่งเลยครับผม
อืม
เป็น mood ที่ดีครับ
อ่า
ผ่านปีสองพันยี่สิบสี่มาได้ดีมากๆ
อืมอย่างอย่างล่าสุดที่กลับไปเจอคุณพ่อคุณพ่ออาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ผ่านเรื่องเลวร้ายมา
อาการดีขึ้นครับผมตอนนี้ก็ผ่านช่วงวิกฤตอยู่แล้วสำหรับใครที่เคยมีแบบอ่าครอบครัวคนท่านไหนเคยเป็นโสดก็น่าจะเข้าใจดีว่าช่วงวิกฤตมันมันก็ต้องดูเป็นวันต่อวันเนาะจริงๆแต่ว่าตอนนี้ผ่านมาก็ หลายเดือนแล้วครับตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วก็กำลังพยายามจะกายภาพบำบัดนี่ผมก็เพิ่งกลับไปลำปางคุณหมอเขาบอกว่าตอนนี้คุณพ่อร่างกายแข็งแรงแล้วแล้วก็พร้อมที่จะใช้ robot แบบช่วยยืนได้แล้ว
อืม
ก็หวังว่าจะเป็นทรายที่ดีของปีนี้ครับ
อ่าเป็นไงเรากลับไปเล่าเขาไหมว่ามีคนมาคนรักลูกขนาดไหนรักเราขนาดไหนไปอวดเขาไหม
กับคุณพ่อเหรอครับ
เออ
ไม่ต้องอวดหรอกเขาก็ไล่ดู TikTok ผมตลอด
เอ้าเหรอ เอ
<laughs> ใช่เขาไล่ดูคลิปดูวิดีโอดูทำกับข้าวดูผมมาเนี่ยอย่างวันเนี้ย
อ อ่าอ่า
มางานนี้เขาก็คงดูอยู่ผ่านหน้าจอเหมือนกันครับผมก็เฮ้ป้าป้าเอสกาเดย์
อ่า เอออย่างนี้ที่บ้านรวมทั้งเราดูแลคุณพ่อยังไงบ้าง ให้กายภาพบำบัดให้กลับมาฟื้นฟูได้แบบสมบูรณ์
ใช่ ก็จริงๆอ่ากายภาพบำบัดก็เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็การให้กำลังใจด้วยแหละครับผมก็พยายามจะ ทำหน้าที่ตรงเนี้ยให้ดีที่สุดเพราะคุณพ่อผมเอาจริงๆก็เป็นแฟนคลับผมคนนึงอ่ะ
อืมอืมอืม
ผมก็อยากจะทำผลงานตรงเนี้ยให้ดีให้คุณพ่อได้ชื่นชมให้อะไร
อืม
ก็เป็น part เป็น part ไปครับ
อืมอ่าแล้วไมกี้ต้องดูแลตัวยังไงบ้างตัวเองไงเพราะต้องไปกลับไปกลับ
ก็สุขภาพครับ
ว่างก็ต้องกลับไปอืม
ปีนี้ผมรู้สึกว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆผมก็กลับมา
อืม
กำลังเริ่มฟิตแล้วเพราะว่าใกล้ๆงานบอลแล้วครับ
อืม อ่า
ผมก็ต้องกลับมาออกกำลังกายแล้ว
อ่า
หลังจากทิ้งห่างไปนานมากครับผมก็
อ่า
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่สู้ชีวิตเรื่องการออกกำลังกายอยู่เหมือนกันครับผมว่า
อ่า
ช่วงนี้ฝุ่นก็เยอะเนาะ
เออคิดว่างานบอลปีนี้เราจะเตะลูกโทษได้ไหม
ผมจะยิงประตูครับ ยิงประตู
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะจริงไหม
ยิงประตูตัวเองดีกว่า <laughs> ง่ายสุด
เอาง่ายสุดเหรอ ถ้ายิงฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะเข้า
ไม่น่าเข้ายิงประตูตัวเองแล้วกันครับ
เออ
ก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมน่าจะลงสนามอยู่ประมาณห้านาทีนะครับทุกคน
อ๋ออ๋อต้องไปต้องไปซ้อมโชว์ต่อ
อ่าใช่โอ้ยใช่ผมผมมีโชว์นะผมมีโชว์นะครับงานบอลก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออแค่นาทีพอ ซึ่งไม่ต้องรอใครบอกไมกี้ spoil เลย
เอ้ยผมซ้อมเอ้ย
เขายังไม่พูด
ผมผมพูดได้แล้วป่ะ
ไม่เราพูดไปแล้วไม่เราพูดไปแล้วเขายังไม่ประกาศ
เอาผมพูดไปแล้วไม่เป็นไร ไม่รู้ครับว่าจะมีโชว์อะไรบ้างครับผมไม่รู้ผมจะได้โชว์หรือเปล่าแต่ว่าผมกำลังฟิตซ้อมอยู่ครับ
อ่ะ เพราะยังไงมันก็ต้องมีนะเพราะมันเป็นเพลงดีช่องสามวันเกิดมันต้องมีทุกปีเดือนมีนา
อ่า ทุกคนมีโชว์อยู่แล้ว
เอ อ
ยิ่งใหญ่อยู่แล้วครับช่องสามจัดทุกปี
เออเออเออโอเคเออพี่ช่วยได้แค่นี้จริงๆอ่ะอินเสิร์ตค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ <laughs> น่ากลัวมากหลอกถามอ่ะ
ไมกี้เล่าเองค่ะลูกพี่ไม่ได้ถามเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะไมกี้ต้องพี่ครับไมกี้
ไล่มาเลยนะไนกี้